ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของ เอ็ม X ทู ก็เดี๋ยวเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่เกม Call of Duty แล้วก็อยู่ที่ปืน MSMC นะครับ <coughs> ปืนที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ มาดูการแต่งปืนกันเลย ผมใช้ scope นี้นะครับ ชอบ scope นี้มากเลย ใครจะแต่งยังไงก็ได้นะ แต่ผมชอบแต่งสไตล์แบบแบบเนี้ย ใส่กระสุนนะครับ ใส่กระสุนแล้วก็ใส่เป็นแบบเพิ่มอัตราในการยิงอ่ะไม่ใช่ความแม่นยำอ่ะ เพิ่มความแม่นยำนะครับสมมติผมจะใส่ความแม่นยำนะ ผมยิงไม่แม่นอ่ะ แล้วก็จะใส่แบบเนี้ย ใส่ magazine ก็ได้นะไปเดินเกมมาเลย
We've taken the lead.
ไม่เล่นไม่เล่นเออเล่นไม่เก่งก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเล่นเกมเออเล่นปืนเนี้ยแต่ผมเล่นไม่เป็นเลย ผมยิงไม่เป็นเลยอ่ะจริงๆ ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยปืนเนี้ย จะให้จับหนึ่งในล้านอ่ะ ผมไม่จับนะเว้ย แต่ก็จะมาเล่นให้ดูนะเพราะมันก็เท่อยู่แหละ ผมไม่ชอบ เออ จบโอเคได้สองตัว วิวิจะวิ่งสวนกันทำไมเนี่ย โอเคครับสามตัวไม่หรอก ปืนนี้เลือดมันเพิ่มขึ้นอ่ะจริงๆโกงจัดไม่ระเบิดนะ ได้สี่ตัวครับ เมื่อกี้ได้สองตัวรวดเลย ยังดีนะ เปิดเกมมาก็เริ่มเลยอ่ะ เออเอ้า ยิงทะลุรถได้ด้วยเหรอ งง เริ่มใหม่ ขวานนี้ผมเพิ่งได้นะ ขวานเนี่ย ได้เมื่อวาน เมื่อวานนี่เอง กว่าจะได้เนี่ย บ้าเอ้ย ผมอยากได้มานานแล้วไอ้ขวานเนี่ย สะสมชิ้นส่วนเอานะครับ สองร้อย สองร้อย สองร้อยเอ็ด สองร้อยสี่ แต่คนที่ดูดูสองดูสองโอเคได้อยู่ โอ้โหดูสองเมื่อกี้ มาห้าดูดห้าโกงจัดอะ ใครโดนรถ ใครโดนรถตัวนี้ดูดอะ ปั่นจัดอะ หัวร้อนเกินอะ ระยะแบบนี้ผมไม่สู้ไปปืนแบบเนี้ย ผมเล่นไม่เป็นอะปืนนี้จริงๆ รัวจัดอะปืนมันรัวเกิน ใส่ magazine มานะครับ ส่วนมากเขาจะใส่ magazine กัน ไม่หรอกโอเคได้อยู่ ผมชอบ เอฟ วี หก กับ ไอ ดี ดับเบิลยู อ่ะ ผมชอบ เอาแล้วมานั่ง โอ้โห เพื่อน มันจะยิงโดนไหมเนี่ย ซุ่มอยู่ได้บดา เออปะโถเอ้ยบดา ปะโถ วางระเบิดควรดักไม่ให้เพื่อนยิงแม่งเลย <laughs> โอเคได้อยู่ตัวเมื่อกี้เหรอ โอ้สามสิบนัดซัดกำแพงจ้า เจอเจอข้างปะ รู้สึกเฮ้ยได้แปดตัวแล้วนะถ้าเบล รู้สึกมีความเท่แต่เวลาถือขวานวิ่ง ไปดู ตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้เล่นเป็นไอตัวนี้เล่นเป็นงาน เล่นเป็นงานจัดอะ อุ้ย ปืนเดียวกันด้วย เล่นเป็นงานจัดอะ ใครมาทอดอะไรแถวนี้วะเนี่ยบ้าเอ้ย เสียงจะเข้าไมค์ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะต้องขอไปด้วยนะครับ <laughs> แอบหลังบ้านอย่างเดียวอะ ปืนนี้ยิงระยะไกลเนี่ยไม่ได้เลย ต้องชาร์จถึงลูกซองอะ ลูกซองผมก็เล่นไม่เป็นนะ ลูกซองกับลูกซองกับปืนนี้พอๆกันเลยจริงๆ โอเคได้อยู่ อุ้ย ไม่ได้เฉยอะ โดดโดดติดกำแพงยังได้เหรอ โอเค เสียงเสียงตีนได้ยินเสียงตีนมาครับ โอเคจบจ้อย เพื่อเรายิงสไนนะ ครับเออให้เป็นสไนเนี่ยสไน ปะเข้าไปหนึ่งดอกครับ ตัวหุ่นยนต์นะ มับเข้าให้ครับโอ้โหเกิน จบใน อี พี เออในแมตช์แรกเราก็ชนะไป ด้วยสกอร์ประมาณสิบเอ็ดตัว ตัวนี้ผมได้แล้วนะเว้ยตัวเนี้ย แกได้ที่สองเหรอติดหนึ่งติดหนึ่งในสาม ก็ไม่น่าเกลียดเนาะไม่ใช่หนึ่งในสองเออหนึ่งในสาม นะเราก็ติดหนึ่งในสามนี่แหละ ก็เล่นปืนนี้ไม่เป็นเนาะ โอเคไปดูเกมที่สามกันเลย เกิดเกิดเกิดมาก็เริ่มแล้วดูดิหนึ่งต่อหกหนึ่งต่อเก้าดูไม่ชัด ตัวอะไรไม่รู้เลขอะไรไม่รู้นั่นแหละ โอเคแตก คิงคิงแมน แตกแตกสอง แตกสาม โอ้เกิดมาก็ได้สามตัวเลยนะ เฮ้ย สี่สี่ตัว เฮ้ย อุ้ยไม่ทันเฮ้ยขอยิงมั่ง โอ้ย เฮ้ยมันจะมีหลังนะ ใช่ปะเฮ้ยดูดูรถรถรถดูดโอ้สูงขนาดนั้นยังดูดได้เหรอ เกิน โดนดูดคืนตายเลยครับ โอ้สไนครับสไนอีกแล้ว เราอยู่จบไวๆอ่ะเพื่อน ขอจบไวๆหน่อยได้ไหมอ่ะ นายไม่เล่นสไนแล้วมาเล่นมาเล่นกลแล้วก็ดันกับเป็นเพื่อนเราได้ไหมอ่ะนาย ก็มีคนกดมาสองคนนะครับมากับผมสองคน ไอคนที่เล่นกับผมในแมป บี อาร์ มันรัวเกินอ่ะปืนนี้จริงๆดูความรัว รังกระสุนเร็วมาก อ๋อกระสุนหมดเนี่ยเวลาใส่แมกกาซีนมามันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับกระสุนมันจะเยอะไง แต่ผมไม่ได้ใส่มาไงอื้อ ก็อยากทดสอบดูว่ามันจะชุดเดียวหลับหรือเปล่าชุดเดียวหลับแน่นอนครับถ้าโดนจังๆนะ อุ๊ย ปาระเบิด เอาเฮ้ย ไม่ตายวะ มันน่าจะตายนะ หรือมันติดรถแล้วไม่ตายหรือยังไงอ่ะงง Last way เฮ้ย โอเคครับได้อยู่โอ้ยสองตัว สองเอาตัวไหนดีโอ้ยกระสุนหมดพี่ เปลี่ยนแม็กเร็ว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  โอเคช่วยเพื่อนได้นะครับ เลือดเต็มเลือดเราเต็มเลยโอ้ยโอ้ยเกือบแตก เพื่อนลอยโอ้ยเพื่อนเพื่อนตุ๋ยตูดอะ
Reloading.
โหดเกิน นี่ไหนตัวที่มันเล่นสไนไง สไนหมดแล้วข้างบนมาเกิดข้างบนนี้นะ หมดแล้วเหรอเฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงโอเคขอขอ หมดละ แต่ไม่เห็นมีไม่เห็นมีตัวทีมเราเกิดตรงนี้เลยนะ เกิดมาเกิดแป๊บเดียวนี่แหละแล้วก็สลับไปตรงนู้นอะไรอะงง เกลียดวิ่งนักเรา รีบวิ่งมาหน่อยดิ อุ้ย เจอเจอไม่ตายโอ้โห <laughs> ทำไมเล่นกากอย่างนี้วะเนี่ย มันโอ๊ย จบแล้วล่ะ โอเคแมตช์ที่สามกัน นี่คงจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วเนาะผมจะได้ลาปืนนี้สักที <laughs> เล่นปืนนี้ไม่เก่งไง เขิน ยิงไม่โดนแล้วเขินอ่ะเออ ไม่หรอ ดูนะ อุ้ย ไม่มีเสียงตีนเลย อุ้ยอุ้ยเสียงตีนเสียงตีน เสียงตีนนะ นี่ตัวนี้สไนนะจะมีเสียงสองตัวเฮ้ยนี่ไงบอกแล้ว อุ้ยไม่ตายเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหไวเกินนู่นไปถึงนู่นแล้วบ้าเอ้ย ดักดักดักคือว่ามาดักตรงนี้ทำไมไม่ไม่ไม่วิ่งเออมันไม่วิ่งมาสักทีเอ้ย รอยิงนี่นะเว้ย เฮ้ยสไนสไนสไนตูดรถ ไอ้พวกเล่นสไนตูดรถเนี่ยเฮ้ย เกือบได้แล้วเจ็บเจ็บเจ็บหนัก โอเคได้ เจ็บหนักมาก ปล่อยรถเฮ้ย ทำไมไม่กดปล่อยรถล่ะฮัลโหล นึกว่าปล่อยรถเราเมื่อกี้บ้าเอ้ย ว่า มีกระตุกนิดนึง เอากดระเบิดควันไม่ได้อ่ะเอาอะไรอ่ะ โอเคได้อยู่ครับ เออได้แล้ว เอาติดกำแพงอีกโอ้เอ้ย เดี๋ยวนะ โอเคได้อยู่ <laughs> ได้อยู่เมื่อกี้ เที่ยวแตก
Shock R C is coming.
ไปตัวละมีเพื่อนตามครับมีเพื่อนตาม
U A V spotted.
ไปเพื่อนเปิด
Friendly Shock R C
โอเคได้ตัวหนึ่ง
Friendly Shock
สองตัว
is ready.
คุ้มคุ้มคุ้มแล้วหมอบนิดนึง เปลี่ยนสลับแล้วสลับสลับ โอเคครับระยะไกลผมก็ยังยิงได้อยู่เนาะ <laughs> ไม่มี เฮ้ยยังไงโดดโดดคือกำลังจะโดดเมื่อกี้
Close. Fight harder.
ถ้าโดดนี่ไม่ตายนะเมื่อกี้จริงๆ
Lost the lead.
อุ้ยมันจะเกมแล้วว่ะเกมนี้น่าจะแพ้เนาะ โอเคครับได้อยู่ตัวนี้ เปลี่ยนปืนแทบไม่ทัน บ้าเอ้ย ตรงนั้นน่าจะมีสไนเห็นปะ โอเคครับแตกอยู่ คือมันดันไปฝั่งนู้นแล้วอะ ฝั่งเราแล้ว ทีมผมมีแต่บอทอะไม่รู้อะเออ ใช่ปะ มีแต่บอทอะ นี่ดูดีดูรายชื่อที่เขาคิวดิมีแต่ผมมีแต่ทีมผมตายอะเออ อะไรวะอุ้ย นัดเดียวเลยเหรอ คมไปปะ
We tied for the lead.
คนที่เขาเล่นสไนคนที่เขาเล่นสไน
Is coming.
โหดๆคมๆเนาะมันเหมือนกับเล่นในคอมเลยนะแต่ว่า คอมที่แบบว่าคอมก็สวยจริง มันยิงแม่นเกินอ่ะเออมันยิงแม่นเกินนะผมเคยเจอเว้ย
Friendly Shock R C is
มันโปรอ่ะเออเจอ มันโปรนะไม่ได้บอกว่าโปรนะมันเหมือนโปรมากเลยเว้ย
Friendly Shock R C has been destroyed.
แตก โดนรถดูดนี่คือหัวร้อนได้ แตกสอง แตกสาม อุ้ยไม่ตายด้วยโอ้ โอเคจบ ก็มีเท่านี้เนาะสำหรับปืน เอฟ เอส เอ็ม ซี ที่ผมเล่น ถ้าปืน เอฟ เอส เอ็ม ซี ส่วนมากผมเล่นผมไม่ค่อยเล่นอ่ะเออจริงๆผมมีไว้เก๋ๆในข้างเฉยๆเนาะเพราะมันเป็นปืนสีม่วงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊าย